ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะครับคงจะไม่มีใครไม่รู้จักคำว่าคริปโตเคอเรนซีครับซึ่งเงินสกุลคริปโตที่โดดเด่นที่สุดก็คือ Bitcoin นะครับราคาล่าสุดของ Bitcoin ครับอยู่ที่ 3,521 เหรียญต่อ1 Bitcoin นะครับ
ต้องการอะไรวะ
พวกผมจะมาชวนคุณทำงานด้วย มึงต้องมาเป็น brand ambassador ให้กับแกรนดิว่านะเว้ย
มึงบ้าเปล่า ไม่มีอะไรเกินคำว่า ชิปหายแน่นอนครับ
ถ้าเลือกยืนให้ถูกฝั่ง คุณน่าจะได้ไปไกลกว่าที่คุณฝันด้วยซ้ำ
บริษัทแกไม่มี value อะไร สุดท้าย มันก็ไม่ต่างกับแชร์ลูกโซ่นี่แหละ
ขอบคุณที่แนะนำแต่ไม่เสือกจะดีกว่า
การเป็นผู้นำที่ดี จะต้องกล้าเสี่ยง แบบคุณตินใช่ไหมครับ
มึงทำแบบนี้ได้ไงแบงค์ฮะ
ที่ผ่านมา ชีวิตของผมต้องอยู่ในมุมมืดของตระกูลมาโดยตลอด แถมถูกห้ามไม่ให้ใช้นามสกุลเดียวกับพ่อซะด้วยซ้ำ
เอาไงอะ กดออกมากี่บิตคอยน์ดี
วันนี้วันที่ 10 พฤษภา ก็ 20.05
เจนยังเชื่ออยู่หรือเปล่า ว่าถ้าเกิดเรายังร่วมมือกันอยู่อะเราจะเอาชนะพวกนั้นได้
มันเอาเหรียญที่มินได้ไปเทขายหมดเลยอะเฮีย
เออไหวนะ
นายชอบฉันใช่ปะ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย
จะลุยต่อจริงดิ
ลุยกันมาขนาดนี้แล้วอะเราถอยไม่ทันแล้ว